โห หมาดุ หมาดุน่ากลัวมาก นี่คือหมา ไม่หมาธรรมดานะ หมาดุด้วย ดูซะก่อน หมาดุ หมาดุมาก เป็นไงหมา ฮะ หมายืนดิ หมายืนโชว์เสื้อหน่อย คือแบบ <laughs> เสื้อหมามันพอดี พอดีเกือบจะคับนิดหน่อย หมาดุ หมาดุ แล้วหมาก็คลี่ใส่โซฟาด้วย ว่าไงหมา โอ้โห หมาดุ หมาดุ <laughs> เป็นไงหมา ฮะ โอ้โห เท่อะ เออ เลือกให้พอดีเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปซื้ออีกดีกว่า โอ้ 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 ฮะ ดูดิ นี่เราต้องเจาะรูหน่อยนึง นี่ตรงนี้ หมาดุจ้ะ ดูดิ ดูเสื้อดิหมา โอ้โห พอดีเลย กินหนมไหมล่ะหมา เดี๋ยวเอาหนมให้ โอ้ หมาโมโหละ เดี๋ยวเอาหนมให้หมาก่อน <laughs> เอาหมามาหมา ขี้ก็เรี่ยราด เออ ดุด้วย กินขนมเก่งด้วย ดู หมาอะไรดุ แล้วก็แถมกินขนมเก่งอีก อ๋อ อ๋อ กินลำบากมากไง เอาพิงตรงนี้ เอาหมาพิงก่อน เออ จะได้กินสบายสบาย หมาดุ ดูดิ ท่ากินสบายสุดๆ อ่ะ เอา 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 เอาพิงดีๆ พิงดีๆ ว้าว วายวายว่ะ วายวายอ่ะ เอา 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 ไม่พอใจอ่ะ เอา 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 เห็นไหม ดุ ไหนดูดิ นี่ต้องแบ่งให้ขามด้วยนะ ขามไม่กินเลย อันนี้ให้ขามแล้วกัน เดี๋ยวก่อน โอ้ย วายวายโว้ย เอา จับไป เออ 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 โอ้ โอ้ เอาใหม่ เอา อันนี้เอา เอาใหม่เนี่ย เออ นั่งดีๆ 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 จะโวยวายทำไมเนี่ย ฮะ เอา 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 ก็จับแน่นๆ สิ เอา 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 ตามสบาย ตามสบาย เอา เปลือกมันลื่นไง เออ ก็นี่ไง ก็บอกให้พิงจะได้กินง่ายๆ เอ้า เอา เอา ไปไหนแล้ว อยู่ที่ เอา อยู่นี่ แค่ให้เอา โอ้ มือเดียวอีก อ่ะ เนี่ยเอา